จ้าเพื่อนๆ มื้อนี้แม่มานานะจ้า มานาตอนเช้ามาห่อฝรั่งกิมจูนะจ้า นี่แหละมาทายฝรั่งให้เบิ่งนะจ้ามื้อนี้ ฝรั่งก็รู้สึกว่าได้ห่อหลายแล้วเนาะจ้าเนาะ นี่หน่วยใหญ่พอห่อ ห่อซุมื้อจ้า ถ้าแม่เว้นมือมันก็คือหน่วยใหญ่ไว้นะจ้าเนาะฝรั่งใหญ่เนาะ นี่จ้าสวนฝรั่ง ห่อได้หลายแล้วจ้าห่อซุมือ นี่จ้า แต่ละต้นนี่ก็รู้สึกว่าประมาณ สามสิบ ห่อได้ต้นละสามสิบสี่สิบหน่วย ต้นหน่อยต้นลายเนาะจ้าเนาะ นี่ นี่แหละจ้าเป็นแถวไปทั้งพุ่นเนาะจ้าเนาะ ห่อได้หลายเนาะจ้า นี่พามาเบิง ปีนี้ก็รู้สึกว่า หน่วยดกเนาะจ้า หน่วยดกแม่บ่ได้ ใส่ยาฉีดเนาะจ้าเนาะ อันนี้ต้นลำไยเนาะจ้าปลูกใหม่ แม่บ่ได้ใส่ยาฉีดจ้า แม่ใส่ชีวภาพเนาะจ้าเนาะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็น้ำหมักเนาะจ้า น้ำหมักเศษอาหารเนาะจ้า เศษอาหารนี่ก็คือปล่อยไว้เป็นปีเนาะจ้า ปล่อยไว้เป็นปีแม่ก็ เอามาใส่เอามาฝังดินนะจ้า ก้นขุมก้นขุมแล้วก็ เทลงไป ตักใส่นะจ้าเนาะหา ภาชนะตักใส่ ข้างๆก้นดินลงไปข้างๆต้น ก็บ่ให้ก็บ่ให้ใกล้หากโพดนะจ้าเนาะ แล้วก็ตักใส่ลงไปแล้วก็กบเอาดินกบนะจ้า นี่แหละจ้ารู้สึกว่าก็ได้ผลอยู่เด้เนาะ ปีนี้หน่วยอยากหน่วยใหญ่อยู่จ้าเนี่ย หน่วยเป็นเขียวๆหน่วยเขียวดี นี่แบบนี้จ้ะ หน่วยเขียวบ่หน่วยบ่หน่วยกลมจ้าออกหน่วยใหญ่ๆเขียวๆออกหน่วยยาวๆแน่เนาะจ้าเนาะคือสิเป็นน้ำ น้ำหมักก็บ่รู้จ้า รู้สึกว่า มักสีดาแม่ งามปีนี้หน่วยงามหน่วยน้อยก็ยังหน่วยงามอยู่จ้าทรงงามอยู่จ้า จ้าจังสี่กะ ต้นใหญ่แล้วเนาะจ้าเนาะ บักสีดานี่แม่ปลูกมาสามปีสี่ปีนี่เนาะจ้าเนาะ นี่ก็คือสูงตอนไว้เรื่อยเนาะจ้าเวลามัน เซาเป็นหน่วยแม่ก็ตอนแม่ก็ตัดกิ่ง ตัดกิ่งไว้นำ บ่ให้มันสูงขึ้นไปถ้าสูงขึ้นไปก็คือเอ่อ เฮาห่อบ่ได้เนาะจ้าเนาะห่อบ่ได้ห่อบ่ถึงจ้ะ มันก็สิเฮ็ดยาก จ้ะพามาเบิ่ง อืมอันนี้ก็ห่ออันนี้รู้สึกว่าห่อรุ่นแรกเนาะจ้าเนาะ ห่อรุ่นแรก รู้สึกว่าหน่วยใหญ่แล้วใหญ่เติบแล้วนะจ้ะ สิซ้ำหน่วยไข่ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ห่อรุ่นแรกเนาะ จ้าแม่พามาเบิ่งซ้ำนี่เนาะจ้า นี่มื้อนี้ก็สิได้ห่อฝรั่งต่ออีก ห่อบักสีดาต่ออีกรู้สึกว่าสิได้ห่อหลายเนาะจ้า จ้าแดดก็แก่แล้ว สวยแล้วจ้ามื้อนี้สวยแล้ว นี่จ้า ห่อคนเดียวเนาะจ้าห่อคนเดียวคอยห่อไป จ้าฮ้อนกะเซาห่ม มื้อนี้ก็มีแค่นี้แหละเนาะจ้าเนาะ กล้วยก็กำลังเป็นหวีเขียบ่ใหญ่จ้ามันแรงเนาะปีที่แล้วมาเนี่ยต้นก็บ่งาม จ้าซ้ำนี่เนาะจ้าเนาะ เข้ามาเบิ่งนะแม่ในเด้อจ้ากดไลค์กดแชร์ให้แม่ในเด้อค่ะขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า